นะพาแดกันนโมตตสาภะวะโตอาหารโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตตสาภะวะโตอะหาโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตตสาภะวะโตอะหารโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะ พระพุทธอนตยามณีลบภารสีสาสะบุสตมะาอมุสาวงโคสาวะพระบุตรัองข้าครับูชารังะบูชาอาธีทานางวลังทะขังสีวลีจะมาเทลังอาหางวันดามิภูลโตอาหางวันดามิฮาตโยอาหางวันดามิปัสโซ ขังรามังส uh ัางขังปูเชมิขอสิ่งศักดิ์้าบขอที่สิ่งข้าพเจ้าจงสร้างักดิ์สิทธิ์สามเล็จเป็นจริงโดยเชียพันทั้งใจจุดประอารดันั้อีมังอะังอาิธานิัอาทิธาิตัมมังอธิธานิ อังนิธานส้พุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขาพลัมบานตาปเจกานังอามพลังห่างตาณเจลข้าของพันนามิสัพปโสสัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังขะพลัมบานตาปเจกานังจาอกพลังห่างตาาเตเจลข้าของพันนามิสัพปโส ัพเปพุทธาสัพเพธัมมาสัพเพสังาพระรามบาตาปฏิเจกานรนางามิสงนางนางนางุางนางางานาางนางพางนาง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 นางนาานงาาานางนาเงางนางนานานาปนางนานนางนางนางนานานางนางนาางางนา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  ังเถริข่งพันนามีสารโสมเยเลยได้มั้งนะเรตองอาาจานาพลังเถรข่งพันนามีสารโสพุทธังอันิธามิธรมังอนิามิังทางอันิีามิให้อธิษฐานจิตเมตตาออกไปก่เกบดวงจิตวิญญาณเจ้ากรรมนเวทหายนี้นี้เธอ